น้ำตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็คือว่าเนื่องจาก พายุบัวลอยเนี่ยสลายตัวไปแล้ว แต่ว่ามันส่งผลให้เกิดหย่อมความกดอากาศนะครับ คือความชื้นฝนตกเยอะ ฝนเนี่ยเท่าที่เราเช็คกับทางอุตุแล้วก็จากทางท่านนายอำเภอในพื้นที่ข้างเคียง แล้วก็หน่วยงานที่มีการเช็คข้อมูลเรื่องฝนนะครับ ฝนจะตกส่วนใหญ่จะตกทางเหนือเหนือของเชียงใหม่เรา ที่หนักมากก็จะเป็นแม่อายฝาง นะครับ แต่ว่าแม่อายฝางชัยปราการเนี่ยโซนนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกลุ่มน้ำหนึ่งพอฝนตกลงมาเนี่ยน้ำจะไหลขึ้นเหนือ นะครับ จากลำน้ำฝางเนี่ยมันจะไหลเข้าเข้าไปสมทบกับแม่น้ำกก ซึ่งลำน้ำกกเนี่ยเป็นลำน้ำที่ มีต้นกำเนิดจากประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านเรา แล้วจะไหลไปเชียงราย และไปออกที่แม่น้ำโขงเขาเรียกว่าลุ่มน้ำโขงเหนือ อันนี้จะไม่กระทบกับในเขตพื้นที่เศรษฐกิจตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งแต่ถามว่าฝางแล้วก็แม่อายหนักไหมก็พอพอประมาณนะครับ มีลักษณะของน้ำล้นตลิ่ง น้ำท่วมฉับพลัน แต่ว่าลงไปแล้วมาเร็วก็ไปเร็วเพราะว่าเราเป็นพื้นที่สูง ทีนี้พอมาดูตรงพื้นที่ชุมชนหรือเขตเศรษฐกิจ ซึ่งตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ย เป็นเขตเทศบาลนคร เป็นเขตพื้นที่อำเภอเมือง มันจะมีกลุ่มของเทศบาลที่อยู่ในเขตชุมชนหนาแน่นเนี่ยเยอะ ได้ตั้งแต่สันผีเสื้อ ฟ้าห้าม เทศบาลนคร ป่าแดด หนองหอยนะครับเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีคนอยู่เยอะ ถามว่า ฝนตกถ้าตกที่เวียงแหงเชียงดาว แม่แตงนะครับ แม่ริม สันทราย น้ำน้ำฝนทั้งหมดเนี่ยมันจะลงแม่น้ำปิงแล้วก็จะวิ่งมาที่นี่ เช็คข้อมูลไปแล้วเมื่อวานนี้มีฝนตกที่มากหนักๆก็จะเป็น ที่เวียงแหงก็ตกนะครับ เชียงดาวตกเยอะพอประมาณ นอกนั้นก็จะกระจายกันไป ปริมาณน้ำฝน ที่ตกตรงบริเวณดังกล่าวนั้นน่ะ บางบางจุดจะมีมีค่าสูงเกือบร้อยนะครับ ถึงร้อยมิลลิเมตรเลย มวลน้ำก้อนนี้ก็จะวิ่งมาที่ ตรงที่ผมนั่งอยู่คือสะพานนวรัตน์ คาดว่านะชลประทานเขตนะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักชลประทานเขตหนึ่งเนี่ย มีการคำนวณแล้วว่าจึงออกประกาศแจ้งเตือนเมื่อคืนนะครับ ว่ามวลน้ำหรือรถไฟขบวนที่สามเราเจอรถไฟขบวนที่สามแล้ว ถ้าเปรียบมวลน้ำก้อนนี้เหมือนรถไฟรถไฟขบวนแรกเนี่ย ผมจำไม่ผิดมาเมื่อวันศุกร์ นะครับ เมื่อยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นเราคาดการณ์ว่าจะสูงประมาณ สามจุดห้า เมตรใช่ไหมก็ สามจุดห้า เมตรณตรงจุดที่ผมนั่งอยู่นั้นขบวนที่สองเนี่ยมีการคาดว่าจะสูงถึงเกือบเกือบสี่เมตรนะก็ใกล้เคียงกับวันนี้แหละพอมาจริงก็ ประมาณ สามจุดเก้าสาม นะเกินมานิดหน่อยจาก สามจุดเก้าศูนย์ วันนี้ ประมาณสัก เก้าโมงน้ำจะสูงสุด น่าจะคาดว่าจะเริ่มที่ประมาณเวลาประมาณ เก้านาฬิกาวันนี้ มีการคาดการณ์ว่าจะสูงประมาณ สามจุดเก้า เหมือนกันนะครับ สามจุดเก้าศูนย์ ครับถามว่า สามจุดเก้าศูนย์ จะเป็นระดับน้ำระดับนี้จะเป็นยังไง มันจะคือระดับที่เกินจากจุดแจ้งเตือน จุดแจ้งเตือนของสะพานนวรัตน์ตรงนี้มันจะมีอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ เกินไป ยี่สิบ เซนครับ แต่ว่ายังไม่เกินแนวคันป้องกัน น้ำท่วมของทางเทศบาลในกลุ่มอำเภอเมือง นะซึ่งเขาจะทำคันกั้นเสริมกันขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ นะฮะ ลักษณะนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดลักษณะน้ำปริ่มตลิ่งครับ น้ำปริ่มตลิ่งก็จะปริ่มปริ่มตลิ่งอย่างเงี้ยไป จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ เผลอๆอาจจะไปสักเลยเที่ยงไปสักเล็กน้อย สิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าต้องระวังไม่ให้ไอ้แนวคันป้องกัน ที่ทางกลุ่มเทศบาลตั้งแต่สันผีเสื้อฟ้าห้ามเทศบาลนครป่าแดดหนองหอยท่าวังท่าวังตาลเนี่ย เมื่อคืนผมได้มีวิทยุด่วน ให้ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ คือนายกเทศมนตรีของทุกแห่งเนี่ยซึ่งเขามีความรู้ ในเรื่องของบริบทของพื้นที่ตัวเองเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยช่วยเข้าไปดูเรื่องแนวคัน ไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายหรือว่าแนวคันป้องกันน้ำท่วม นะครับ ที่อยู่ในระดับ สี่จุดสอง เนี่ยขอให้ไปตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าเข้มแข็งไหมดีไหมสถานการณ์วันนี้อาจจะมีน้ำปริ่มตลิ่งไปแบบนี้แล้วก็อาจจะมีล้นออกไป นะครับตรงบริเวณที่ลุ่มต่ำบ้างนะถ้าหากว่าไม่มีแนวคันป้องกัน หรือ คนที่อยู่นอกแนวเขต คันป้องกันน้ำท่วมของเทศบาลกลุ่มเทศบาลที่ผมพูดเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่าท่านไปอยู่เข้าไปอยู่ในน้ำมากเกินไป นะครับ